อันนี้เท่าไหร่ลูกจะรีวิว
ไก่ย่าง220ค่ะ
ตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะหนึ่งตัว
ข้าวเหนียว 20ข้าว20หรือยังไง ปากเป็ดทอดหมด
ข้าวเหนียว
อย่างนี้ ย่างเสือก็เหนียว
ใช่
อย่างนี้อันนี้ไปทำเป็นตำด้องแดงมาดีกว่า
อันนี้ไปทำเป็นตำแดง
เพราะว่ามันดูแล้วกินไม่อร่อยเพราะมันไม่มีอะไรจะกินด้วย
เอาเป็นตำไทย
เอา ตำไทยถั่วลิสงอย่าตำนะห้ามใส่ปูใส่ปลาร้าแม่ไม่กินนะ
ได้ค่ะกุ้งแห้งได้ไหม
เอาเผ็ดเผ็ดแซ่บๆใส่กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
ไม่
ตำไทย
ถั่วลิสงนี่โรยไม่ต้องตำ
ใช่
โอเค
เอามาเยอะๆหน่อยฉันชอบเคี้ยว
ได้ค่ะ เป็นเส้นมะละกอแล้วก็เส้นด้องแดงผสมกันโอเคค่ะได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใส่ดองแดงเยอะหน่อยก็แล้วกัน ถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีค่ะวันนี้มากิน ไก่ยกครก อ๋อที่แท้มันเป็นครกแบบนี้นี่เอง ร้านเขาขายดีมากคุณผู้ชม ไก่เนี่ยตัวละ220ขายดีมาก ร้านที่เขามาร่วมแจมเนี่ยมีน้ำมะพร้าวปั่นเนี่ยโอ้โหแก้วยักษ์ อร่อยด้วย40 บาทเอง ก็เลยทำให้ร้านเขาขายดีมาก เนี่ยเขาขยายไปถึงสาขาที่นะคนนั่งกินเต็มหมดจากโน่นมาถึงนี่เลย คือจะบอกว่าร้านอื่นอ่ะ เขาว่าเงียบหมดเลยร้านนี้คนเต็ม เมื่อกี้สั่งไก่เขาก็บอกหมด เจ้าของร้านที่นี่สวยมาก สวยแบบนางงามเลยนางสวยเซ็กซี่มากเจ้าของร้าน เจฟฟีด เขาบอกขายมาปีกว่าๆขายจนรวยเนี่ย นี่แถวนี้ถ้าสมมติว่าร้านไหนเขาจะเซ้งต่อนะนางคงคว้าหมดเลย ขายดีมากอ่ะ ขายดีมากเข้าใจแล้วไก่ยกครกคือน้ำจิ้มเขาใส่อยู่ในโคกเล็กๆแบบนี้อันนี้จะเป็นส่วนตัว คือไก่เขาอะจะย่างจนแห้งไงคุณผู้ชมเนี่ย ย่างจนแห้งเลย เนี่ย ไก่เขาอะ
มาแล้วนะจ๊ะแม่
ย่างจนแห้งเลยอร่อยมาก
นะจ๊ะ
พอเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเพลง15 นาทีได้ไหมแม่ไลฟ์สดแค่ 15 นาที
พอ เพิ่งเปิดเพลง 15
แม่จะโดนบล็อก
ได้จ้ะ
ลงทุนไปเป็น10 กว่าล้าน2เพจ
ได้
แค่15 นาทีก็ไปละ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งให้นะคะ
จ้ะ คุณผู้ชมน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาน่ากินมาก
กูเกิล
โอ้ยน่ารักมาก
ไหนคะ
อร่อยมาก เจ้าของร้านคือเจฟฟี่ใช่ไหม เจ้าของร้านคือใคร
เจ้าของร้านคือซอสซีค่ะอยู่ที่บ้านแม่ครั้งแรกนะคะอยู่ด้านหน้า
นั่นแหละเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นางเป็นนางงามเหรอนางสวยมาก
อ่ เป็นประกวดมิสแกรนด์ปีแรกเลย
เหรออ๋อ
ปีแรกที่
เอาจานเปล่ามาให้แม่อีกใบหนึ่ง
ได้ค่ะ
อ๋อเป็นมิสแกรนด์รุ่นแรกเลยเหรออ๋อมิน่านางสวยมาก
ต้องชมเขาด้วยเขาน้อยใจ
ฮะ
เดี๋ยวพี่เขาน้อยใจ
เนี่ยดูเสร็จดู
ชมเขาด้วย
โอ้ยอร่อย
เขามาเสิร์ฟแม่ออกกล้องผู้สาห์ไปแต่งหน้า
ใคร
เฮ้ยมาก็
เหรอ อ๋อนางขายดีนางขายมาปีกว่าแต่นางทำอร่อยคุณผู้ชม เนี่ยแซ่บทุกอย่างเลยเก่งมาก คือเมื่อกี้เข้ามาแล้วเจออ่ะไอ้ผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นนางงามแน่ๆเลยเพราะนางสวยไง นางสวยมากเลยหุ่นเหินหน้าตาสวยมาก แซ่บมากอ่ะ ไม่แปลกใจเลยทำไมนางขายดีเพราะว่านางทำอร่อย
อันนี้หนูเอามาเผื่อ
อร่อยมากเลยเธออันนี้เก็บไปด้วยเดี๋ยวนี้
ค่ะ
อร่อยมากโอ้โหสุดยอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
แซ่บมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ แล้วข้าวนางเป็นข้าวหอมมะลิ เปิดได้ปีกว่านะ ข้าวเป็นข้าวหอมมะลิด้วย แล้วไก่เนี่ยน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็ซีฟู้ดก็อร่อย เนี่ยน้ำซุปอ่ะสุดอร่อยมากเลย นี่ทีเนี้ยเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมนางขายดี ของนางอร่อย สะใจเลย อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมาก เนี่ย นางขายไม่แพงไง ขายไม่แพงและอร่อยด้วยก็เลยคนกินแล้วติดใจ เนี่ย สุดยอด อยู่พัทยานะคุณผู้ชมอันนี้อยู่พัทยานะ อยู่พัทยา คือถ้าสวยอย่างเดียวนะขายแพงไม่อร่อยคนก็ไม่มาไงแต่ของนางอร่อยไง ทำน้ำซุปได้แซ่บมาก และชอบข้าวหอมมะลิของเขาอะ มันหนึบๆอร่อยมาก โอ้ยสะใจ โอ้ยอร่อยมากเลยคุณผู้ชม สะใจแม่มากเลยอ่ะ เนี่ยคือหนังไก่เขาอะ มันแห้งเลยคุณผู้ชมเนี่ย แล้วเราก็จิ้มกับน้ำจิ้มยกครกเนี่ย เมื่อกี้ขับรถผ่านตอนช่วงบ่ายโมงไงคุณผู้ชม เห็นคนกินเต็มเลย แล้วก็เลยนี่ขับผ่านมาเลยบอกแวะหน่อยแวะหน่อยยูเทิร์นยูเทิร์น อยากรู้ว่าทำไมถึงขายดีไก่ยกครกอ๋อเป็นอย่างนี้นี่ยกครกนี่ยกครก แล้วเมนูเขาเยอะมาก เมนูเขาว่าเยอะมากคุณผู้ชม
ตำไทยมาแล้วค่ะ
ดองแดง
แล้วนะคะ
คุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะดองแดงค่ะ
แม่ระวังตกนะ
จานเท่าไหร่ลูก นี่ค่ะ ดองแดงค่ะคุณผู้ชม
ตำไทย50 บาทค่ะตำไทย50 แล้วก็
เนี่ยน่ากินมาก เคยกินเส้นดองแดงไหมคุณผู้ชมเนี่ยอันเนี้ย ดองแดงแล้วกันนี่คือต้มแซ่บ ซุปหางวัวค่ะคุณผู้ชมโอ้ย ดูสินางใส่ อันเนี้ยหอมเจียวอ่ะโอ้โห สุดยอดเลย โอ้ยอร่อยมากเธอ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ เกิดมายังไม่เคยกินเส้นดองแดงนะอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคุณผู้ชมเนี่ย เส้นดองแดงมันจะเหมือนกับเส้น
เส้นเป็นเส้นของจีนนี่แหละค่ะแต่ว่าเราทำให้มันใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้เราบีบสดๆเลย
เกี๊ยวหมี่ แล้วมันหนึบคุณผู้ชม
ค่ะ
มันหนึบ ตำเส้นดองแดงอร่อยคุณผู้ชมมันหนึบ
แม่มีอะไรเรียกได้เลยนะคะ
อร่อยมากสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมอร่อยมากเส้นมันหนึบ อันนี้ซุปหางวัว เนี่ยคุณผู้ชมดูเจ้ดูหางวัวเจ้ โอ้ยดูหางวัวเจ้ เนี่ยตะกล้อง <laughs> ซุปหางวัวค่ะ น่ากินมาก คือจะบอกว่าอาหารเขาแซ่บมากอ่ะตำดองแดงอร่อยมากเส้นมันหนึบคุณผู้ชมเจ้าขา เขาบอกมันก็คือเส้น เหมือนขนมจีน แล้วเขาก็ไปบีบให้เส้นมันอ่ะแบบ ใหญ่ขึ้นไง โอ้ย ชอบอันนี้ โอ้ยอร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมาก อร่อยมาก ชอบกินหนังไก่ หนังไก่เนี่ยชอบมากคุณผู้ชม ตรงนี้ไม่รู้ตูดหรือเปล่าตูดไม่กิน ไม่ชอบกินตูด สุดยอดอ่ะ ทีนี้เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงขายดีคุณผู้ชมเพราะว่า เขาทำอร่อย เขาทำอร่อยมากเลย ซุปหางวัวเนี่ย ทำอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ เขาก็เลยขายดีไง ทำอร่อยทุกอย่างเลย นี่ดูหางวัวแต่คุณผู้ชมดูแต่ เคยกินกันหรือเปล่า ซุปหางวัวมันจะหนึบๆนะคุณผู้ชม โอ้สุดยอด อร่อยมากสะใจ สะใจเลยอร่อยมากคุณผู้ชม ไก่ทอดค่ะอร่อยมากแล้วก็น้ำจิ้มค่ะอร่อย ไม่เอาจ้ะ เนี่ยคุณผู้ชม ไก่ทอดค่ะอร่อยมาก อันนี้เป็นคอ อันนี้ส่วนที่มันแบบ เนี่ยอร่อยมาก สุดยอดเลยอ่ะอร่อย ทีนี้เข้าใจแล้วทำไมนางขายดีไง เพราะนางขายถูก แล้วนางทำอร่อยแล้วเมนูมันเยอะไง เมนูเยอะ เนี่ยไก่ย่างนั่นน่ะ เมนูเยอะด้วยแล้วขายถูกด้วย เนี่ย ขายถูกด้วยเมนูเยอะด้วยก็เลยขายดี นางทั้งเปิดร้านขายได้ปีกว่าๆเองคุณผู้ชม นี่มันช่วงบ่ายแล้วนะ ถ้าสมมติว่าเรามา ช่วงแบบ จะได้ถ่ายออกมาสวย ถ้าเรามาช่วง ตอนบ่ายอย่างเงี้ยนะ เที่ยงบ่ายโมงอ่ะ ไม่มีโต๊ะนั่งเพราะแม่ขับผ่านมาบอกเอ๊ะร้านนี้ทำไม ขายดีที่สุดในพัทยา พอมากินแล้วเข้าใจเลย ตำด้องแดงอร่อยคุณผู้ชมเส้นมันจะหนึบหนึบ อร่อยมาก อันนี้นะคะ สลิมลิงไทยทีชาไทยไม่มี น้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวนะคะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วคนเป็นเบาหวานความดันกินได้คุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะ6ห่อนะคะ 3,000 บาทเราไม่ขายเราขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60แก้วมีอย.ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงนะคะอันนี้นะคะรับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มนะคะช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะช่วยในการ บำรุงผิวนะคะมีวิตามิน E วิตามิน B วิตามิน C และแคลเซียมนะคะช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ6ห่อ60ซอง60แก้วมีอย.นะคะ6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีค่ะ สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะ คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วนะคะ5ห่อ50ซอง50แก้วมีอย.นะคะ 2,500 นะคะไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีค่ะอันนี้สลิมลิงไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะ รับประทานก่อนนอนนะคะ8ชั่วโมงดีท็อกล้างลำไส้นะคะพุงยุบค่ะรับประทาน12กล่อง120ซอง120แก้วน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะสนใจนะคะโทรมาเลยนะคะ0816304622หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang นะคะ12กล่อง120ซอง120แก้วรับประทาน1เดือนน้ำหนักลง10กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะอันนี้นะคะ5กล่องนะคะ52 50แก้วมีอย.นะคะ 2,500 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงช็อกโกแลตมอคค่านะคะกล่องหนึ่งมี10ซองส่งได้10แก้ว4กล่อง 2,000 ส่งฟรีนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงค่ะ4กล่อง 2,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้40กล่อง40แก้วมีอย.นะคะ
เจ๊ตุ๊ก เจ๊ตุ๊กไก่ยกครกพัทยาขอบคุณที่มาร้าน
อันนี้ Slim Drink เฟปปูชิโน่นะคะคุณผู้ชมกล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมงนะคะ5กล่อง 2,500 ไม่ขายนะคะขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้50ซอง50แก้วมีอย.ค่ะคุณผู้ชมสนใจนะคะโทรมาเลยนะคะ0816304622 หรือไลน์มาเลยนะคะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ
เจ๊ตุ๊กเขาขอบคุณมา
เจ๊ตุ๊กคือใคร
เจ้าของร้าน
นะไม่ใช่ชื่อเจฟีดแต่ซอฟีด
ดู
ซอพีท ซอพีทก็สวยค่ะเขาเก่งมากขายดีที่สุดในพัท